สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้มาสวนมาเก็บผักถั่วพูนะคะ ก็วันนี้ก็เลยนึกอยากจะทานยำถั่วพูค่ะ วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะ ก็เริ่มเตรียมการเลยค่ะ วันนี้ก็แกะถั่วนะคะ เพราะว่ายำนี้ต้องใส่ถั่ว ถั่วลิสงนะคะ ก็ทำการแกะแล้วก็นำไปคั่วให้สุกนะคะ จะทำอาหารไทยแต่ละครั้งก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองนอกจะไปหาที่ตลาดก็คงไม่มีนะคะ ก็ต้องทำเองทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับถั่วพูก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด วันนี้ก็จะใส่ผักหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมเปรย์ด้วยนะคะ วันนี้เป็นสูตรของแม่จินฮีเองค่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ เพราะว่าเราชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะอันดับแรกเราก็นำเอาถั่วพูมาซอยเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็หอมใหญ่ด้วยนะคะ เป็นหอมแดงค่ะ แล้วก็ใบหอมหอมใบเลื่อยเอามาซอยพอประมาณนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกขี้หนูสวนนะคะ ก็เตรียมมะนาวนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วเราก็แกะเปลือกออกให้หมด แล้วก็นำมาตำพอหยาบๆนะคะ ถั่วลิสงนี่เป็นถั่วลิสงพันธุ์แดงนะคะ เป็นสีข้าวก่ำค่ะก็จะออกสีดำๆหน่อยนะคะ ความอร่อยก็เท่ากับเมล็ดสีขาวค่ะ อันดับต่อไปแล้วก็นำหมูบดมาผัดให้สุกเลยนะคะ เนื่องจากว่าหมูเราใส่ช่องฟิตไว้ก็ทำให้มันเป็นก้อนแข็งๆ ขณะที่ผัดให้สุกก็เติมเกลือลงไปนะคะ เป็นเกลือปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำผักที่เราเตรียมไว้มีหอมใหญ่ผักชีฝรั่ง แล้วก็พริกตำหยาบๆใส่ลงไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลวกถั่วพูนะคะ เราไม่ต้องลวกนานค่ะ ลวกประมาณครึ่งนาทีก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็นำออกมาให้สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็นำมาผสมกับหมูที่เราคั่วให้สุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดตามด้วยมะนาวนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ มะนาวนี้ทำให้รสชาตินี้เปรี้ยวหวานนะคะ เราเติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ วิธียำนี้ก็เป็นสูตรของแม่จินฮีเองนะคะ หลังจากที่ใส่มะนาวลงไป ถ้าสีสันยังไม่พอใจเราก็เติมพริกป่นเกาหลีลงไปได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาล ถ้าจืดเกินไปก็ใส่น้ำปลานะคะ หรือผงปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวมัน หวานเค็มค่ะ มีทุกรสนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ